เป็นเรื่องของกรณี ที่นายองอาจคล้ามไพบูลย์เนี่ยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ได้ออกมากล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหม ว่า จะมี การเสนอ ให้ลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 ที่ค้างในวาระ 3 นั้นวัตถุประสงค์เพื่อ ช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณโดยแอบแฝงการนิรโทษ ให้กับพันตำรวจทักษิณโดยเฉพาะ จะพยายามยกเลิกมาตรา 309 รวมถึงกล่าวหานายกว่า เป็นการปาหี่สร้างภาพ ซึ่งผมขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงครับสิ่งที่นายองอาจพูดเนี่ยเป็นลักษณะการบิดเบือนข้อเท็จจริงเป็นการใส่ร้าย นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐบาล การแก้มาตรา 291 ในที่จะมีถ้ามีการโหวตวาระ 3 เนี่ยก็ให้เพื่อมีสสร ในการที่ไปยกร่างรัฐธรรมนูญเท่านั้นเองวันนี้เราไม่รู้ว่าสสรหน้าตาเป็นอย่างไร หรือเป็นใครและจะไปยกร่างอย่าง รัฐธรรมนูญมาเป็นรูปแบบไหนการยกร่างเสร็จก็ต้องมีการทำประชามติสิ่งที่นายองอาจกล่าวหาเนี่ย ก็ผมมองว่าน่าจะทำหน้าที่สอดคล้อง กับกลุ่มม็อบนายสุเทพเหมือนแบ่งหน้าที่กันทำพยายามจะลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาลลดความน่าเชื่อถือของนางสาวยิ่งลักษณ์มากกว่านะครับสิ่งเหล่านี้เป็นการทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
อะไรนะ อยู่ที่สนชใช่ไหม
ในลักษณะที่ไม่สร้างสรรค์
อยู่บ้านมาตอนนี้ไม่อยู่
แล้วเรียกว่ากล่าวหารายวันนะครับ
ไม่อยู่ที่บ้านแล้ว
รวมถึงนายองอาจยังกล่าวหาว่า รัฐบาลเองใช้แก๊งอันธพาล
มาสนช
มาป่วนเมือง
เดี๋ยวอินเสิร์ตมารวมเลย
โดยเฉพาะการ มาทำร้ายกาดผู้ชุมนุมรวมถึงการตั้ง เครือข่ายของ ฝ่ายประชาชนมากดดันการชุมนุมของประชาชนโดยเฉพาะม็อบของนายสุเทพ เรื่องนี้ก็ขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงนะครับว่านางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ย ท่านไม่ได้มีการสั่งการหรือไปดำเนินการลักษณะที่มีการจะให้ม็อบชนม็อบเพราะกรณีที่การจะไปสร้างสถานการณ์โดยที่เอาวัยรุ่นหรือกลุ่มที่ ไปทำร้ายกาดก็ดีไปสร้างสถานการณ์ก็ดีที่มีการเอาม็อบมาชนม็อบเนี่ยความเสียหายเกิดกับใครครับ เกิดกับรัฐบาล เพราะรัฐบาลต้องรับผิดชอบเพราะนั้นวันนี้ผมมองว่าสิ่งที่นายองอาจกล่าวหาเนี่ย นายองอาจเองนะในฐานะที่เป็นสสบัญชีรายชื่อ พรรคประชาธิปัตย์ ควรจะต้องเตือนกลุ่มผู้ชุมนุม โดยเฉพาะกลุ่มนายสุเทพวันนี้ไม่เคยเตือนนะครับมีแต่ให้ท้าย และกล่าวหารัฐบาลผมมองว่านี่คือการลักษณะที่ เป็นการเล่นละครทางการเมือง และก็ตีสองหน้าทางการเมืองแล้วทำตัวเป็นน่าจะเป็นเครือข่ายกลุ่มม็อบนายสุเทพซะด้วยซ้ำไปนะครับเพราะผมมองว่าวันนี้กลุ่มม็อบนายสุเทพที่อ้างชื่อเรียกเป็นกปปสบ้าง เรียกมวลมหาประชาชนบ้างสุดท้ายก็คือม็อบนายสุเทพและประชาธิปัตย์เท่านั้นเอง นะครับที่ออกมาลักษณะอย่างนี้